หนุ่มต่างด้าวกำยาไอซ์เดินกลับบ้าน หวังเสพให้ชื่นใจ สุดซวยเจอชุดสืบโรงพักบางละมุง ออกตรวจพบพอดี ขอค้นเจอ ก่อนถูกจับเข้าคุกส่งกลับบ้านเกิด ค่ำวันนี้ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันตำรวจโทกรพงศ์ สุขวิสิทธิ์ รองผู้กำกับสืบสวน สถานีตำรวจภูธรบางละมุง พร้อมกำลังออกตรวจในเขตพื้นที่รับผิดชอบ จนกระทั่งถึงบริเวณซอยนาเกลือ หนึ่งทับหนึ่ง ชุมชนป่าช้าจีน หมู่ที่สอง ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี พบนายคำเสเอทอง อายุ สามสิบสอง ปี สัญชาติลาว เดินอยู่ในอาการมีพิรุธ จึงแสดงตัวเข้าตรวจค้นพบยาไอซ์สองถุงเล็ก กำอยู่ในมือข้างขวาไว้แน่น ตรวจสอบปัสสาวะในร่างกายพบว่าเป็นสีม่วง อีกทั้งยังเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง เบื้องต้นนายคำเสรับสารภาพว่า ยาไอซ์ได้ซื้อมาจากผู้ค้ารายย่อยในราคา สี่ร้อย บาท ระหว่างเดินกลับบ้าน เพื่อเอายาไอซ์ที่ซื้อไปเสพ ทุกครั้งที่ซื้อนั้นไม่เคยตกเป็นเป้าสายตาตำรวจเลย แต่คราวนี้สุดซวยเจอตำรวจออกตรวจขอค้นจับกุมเสียก่อน สาเหตุที่พูดไทยได้ชัดเจน เพราะหลบหนีเข้าเมืองมาทำงานรับจ้างในพื้นที่มานานแล้ว ตำรวจจึงควบคุมตัวพร้อมของกลาง ส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรบางละมุง ดำเนินการตามกฎหมาย โดยกล่าวหาว่าเป็นความผิดฐาน หนึ่ง มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาไอซ์ ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต สอง เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เมทแอมเฟตามีน โดยไม่ได้รับอนุญาต สาม เป็นบุคคลต่างด้าว หลบหนีเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทย โดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบคนเข้าเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา แปดสิบเอ็ด